ทำคลิปแรนดอมนะคะ ถามถึงคนนั้นเลย ณ ตอนเนี้ย เวลาเนี้ยนะคะที่คุณเข้ามาฟังนี่แหละ เขาคิดยังไงอยู่ เขาคิดถึงคุณไหม เขาอยากกลับมาหาคุณไหม อยากจะเปิดใจกับคุณ พูดเรื่องราวต่างๆกับคุณไหม ขอพลังงานไพ่เปิดดวงคุณก่อนนะ ขอพลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก่อนว่าท่านเป็นยังไง ตัวท่านเป็นยังไง ท่านที่เข้ามาฟัง Page of Wands Knight of Cups พลังงานไพ่ของท่านดูก็เหมือนมีพลังงานของความกระปี้กระเป๋าอยู่นะ มีความสุข มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องของการงาน การสังคมนะคะ มี power ที่ชัดเจนมาก ทำอะไรแบบคล่องตัวมากนะคะ ไม่ได้มีปัญหาสภาวะทางจิตใจ โอ้โห ดูดิไพ่คุณสวยมากอะนะคะ The Sun ไม่ธรรมดาเลยอะนะคะ คุณน่าจะโดดเด่นในวงสังคม โดดเด่นในเรื่องของการทำมาหากิน เงินทองมั่งคั่งร่ำรวยเนาะ ไพ่แบบเนี้ย คุณมีชื่อเสียง คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าถามว่าลึกๆ พลังงานเก้าถ้วยก็คิดถึงเขา ก็อยากให้เขาติดต่อกลับมา คำว่า Page of Wands เขาคนนั้นมีแนวโน้มจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นสูงมาก พลังงานไพ่ก็บ่งบอกว่าใจคุณก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากเขานะ แค่การใช้ชีวิตของคุณเนี่ย คุณวางตัวได้ดี คุณไม่ทำให้คนรอบข้างอ่ะไม่สบายใจหรือมารับรู้ในปฏิกิริยาในเรื่องของความรักของคุณว่าคุณจะเสียใจอะไรยังไง ไม่มีใครเห็น คุณเก็บอาการเก่งมากทุกอย่าง คุณ control ได้ อ่ะ เรามาดูเขาบ้างแหละ เขาคิดยังไง เขาอยากจะกลับมาคุย อยากจะมาอธิบายอะไรบ้างไหม ตัวคนนั้นเลยนะคะไพ่บอกว่าสี่เหรียญก็วางมาดมากๆเลยนะ เฉยเมยนิ่งๆ เอ่อ อาจารย์ว่าเขาก็เก็บอาการเหมือนกัน แต่มีคิดถึง มีหวง ห่วงหวงของหัวใจอยู่ลึกๆแหละไพ่ใบนี้นะ คิดอยู่กำลังใช้ความคิดว่าจะทำยังไง กลับมาหาคุณมาง้อคุณแล้วเขาไม่ เขาเรียกว่า เสียภาพ ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะเออเขาอีโก้สูงนั่นแหละ อืมเห็นมาเขาก็ทุกข์ ทุกข์ทรมานใจคิดถึงคุณ ไปจากคุณได้ซะที่ไหน นะคะแค่รอคุณ รอนะคะอาจารย์ว่าเขารอแน่นอนโอ้โหสามถ้วย รอให้คุณมาคืนดีกับเขานี่แหละแค่คุณ ส่งข้อความแมสเซจมาเนี่ยโอ้โหเขารีบเลย รีบตอบรับคุณเลยนี่คือความรู้สึกของเขานะคะอาจารย์มองแล้วต่างคนต่างก็น่าจะ เขาน่าจะทุกข์มากกว่าคุณซะอีกนะแต่เขาก็เก็บอาการคุณก็เก็บอาการ อ่านะคะแต่คุณจะไม่ได้ค่อยทุกข์เท่าไหร่แต่คนเนี้ยทุกข์ใจมากอ่าลึกๆก็กลัวว่าเอ้ย คุณมีสังคมที่แบบหรูหราหรือมีสังคมที่คนนับหน้าถือตาก็ได้เขาก็กลัวว่า จะมีใครมาชอบคุณ แล้วคุณน่ะทิ้งเขาจริงๆลึกๆก็แอบทุกข์แอบหวั่นอะอะและ จะทำยังไงต่อล่ะเขาจะมี take action ไหมในเมื่อ เขาก็รัก และคิดถึงคุณ จะทนไปได้สักเท่าไหร่ Hangman เนี่ยจะทนไปได้สักเท่าไหร่นะ โอเคเขาจะกลับมาง้อคุณไหม เรามาดูกันนะคะ ดูใจเขาหน่อย สามเหรียญโอ้โหกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ นะ คุณกับเขา น่าจะมีเรื่องการดีลงาน กันอยู่ก็ได้นะคะหนึ่งไม้ในการเริ่มต้นกันใหม่อย่างแน่นอนโอ้โหหนึ่งถ้วยอีกต่างหาก กลับมาค่ะอาจจะ กลับมาพูดคุยกันในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเรื่องผลประโยชน์อะไรแสดงว่าคุณกับเขาก็เกี่ยวข้องกันในเรื่องของงานนะ อ่า เขาก็ทำงานเก่งเขาก็ มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีเหมือนกันนะ เขาก็เป็นที่ยอมรับในสังคมเหมือนกันกับคุณนั่นแหละดูไปแล้วนะคะก็ดูว่าเหมาะสมกันอยู่นะคะจากพลังงานหน้าไพ่ และ ยังไงอีกนะคะไพ่อยากบอกอะไรอีก ขอไพ่อนาคต ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ราชินีดาบ เก้าเหรียญ โอ้โหทำบาลานซ์ไพ่สวยงามมาก ดูหลังไพ่เป็นไพ่สรุปเลย โอ้โหหนึ่งเหรียญบอกเลยนะคะกลับมาแน่นอน เขายังมั่นคงกับคุณนะคะ ไม่มีวันเปลี่ยนใจหรอก นะคะเก้าเหรียญ คุณเป็นผู้หญิงที่มีค่าที่สุด ในความคิดความรู้สึกของเขาเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถอยู่ในสังคมที่มีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตาจริงๆคุณเด่นมากเลยนะ เขาชอบคุณมาก และบอกเลยว่าเขานั่นแหละจะเป็นฝ่ายง้อเขาไม่อยากเสียคุณไปหรอก Temperance คือการ balance อยู่แล้วการปรับสมดุล ระหว่างคุณกับเขาอะ จะต้องเป็นคนที่ถ้าพูดในแง่ของพรหมลิขิตน่ะ ต้องเป็นคนเคยรักกันมาก่อนเป็นคู่กันมาก่อนนะคะความเป็นคู่ยังไม่ขาดจากกันยังไง ก็เริ่มต้นใหม่และกลับมารักและเปิดตัวและดีกว่าทุกครั้งด้วยนะคะก็ขอให้มีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ